คำสรรพนามนะครับ วันนี้คุณครูก็ จะพานักเรียนมาเรียนรู้กันนะ ว่าคำสรรพนามเนี่ยเป็นยังไง บ้างรายละเอียดเนาะก็เป็น คำอีกชนิดหนึ่งแหละนะครับที่เราต้องเรียนนะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องนี้ด้วยเนาะ ติวไทยออนไลน์นะครับ ก็ จะมีความรู้สาระจากวิชาภาษาไทยนะครับ ก็จะมาแชร์ให้ นักเรียนนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ มาดูกันเนาะ โอเคไปเลยนะครับ คำสรรพนามเนี่ยก็คือคำที่ใช้แทน นะคำที่ใช้แทนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คำที่ใช้แทน คำที่ใช้แทนนามนะครับ ในประโยคนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกล่าวนามนั้นซ้ำๆ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกล่าวนามนั้นซ้ำๆเช่นนะครับ ถ้า ครูนี่ก็คือ ใช้สมมติ คุณครูปิยวัฒน์ ไปเที่ยวตลาด และคุณครูปิยวัฒน์ก็ยังไปซื้อของ ที่บิ๊กซี ในขณะเดียวกันคุณครูปิยวัฒน์ก็ได้สอบถามเพื่อนๆว่า ทำงานไปถึงแค่ไหนแล้ว คุณครูปิยวัฒน์ คุยสนทนากับเพื่อน นักเรียนลอง ดูนะครับ ว่าถ้าเราไม่มีคำสรรพนามเนี่ยมันจะวุ่นวายแค่ไหน นะครับ มันจะวุ่นวายแค่ไหน ดังนั้นนะครับ ก็ เราก็จะมาเรียนรู้เนาะว่า คำที่ใช้แทนน่ะมันเป็นยังไง มันมีรายละเอียด มันมีกี่ประเภทอะไรยังไงได้บ้าง นะครับคำสรรพนามนะครับคำหรือคำที่ใช้แทนเนี่ย ก็แบ่งได้เป็นอีก6ชนิดด้วยกันนะครับ เยอะมากเลยนะลองมาเรียนรู้กันนะครับ หนึ่งก็คือบุรุษสรรพนาม ประพันธสรรพนาม นิยมสรรพนาม ไม่ใช่นิยมนะเป็นคำบาลีเนาะ อนิยมสรรพนาม ปฤจฉาสรรพนาม วิภาคสรรพนามนะครับ วันนี้ รายละเอียดเนาะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ละชนิดนะไปดูกันครับ บุรุษสรรพนามนะครับบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด หนึ่งแล้วคือแทนผู้พูดเนาะ แทน ผู้พูด แทนที่ใช้ในการพูดดีกว่านั่นแหละอันเดียวกันเนาะ ก็คือ แบ่งเป็น3ชนิดย่อย นะ ผู้พูด1ผู้ฟัง2นะผู้ที่พูดด้วยนี่แหละ เดี๋ยวผู้ฟังนะแล้วก็3นี่ก็คือ ผู้ที่กล่าวถึงนะครับ ตอนนี้มาดูผู้พูดนะครับก็เช่นฉัน กระผม ผมอะไรอย่างเงี้ย ข้าพเจ้าอันนี้ก็ใช้เป็นหลักเป็นการหน่อยนะครับ เช่นถวายรายงานอะไรข้าพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา บางทีเรานี่ เราไม่ไปนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสรรพนามบุรุษที่1ได้เหมือนกันนะครับ สรรพนามบุรุษที่2ก็คือใช้แทนผู้รับสารก็คือคนที่คุยด้วยนะ เช่นท่านท่านในที่นี้เนี่ย สังเกตไหมว่ามันมีซ้ำกันนะ แต่มันมีหลักการสังเกตนิดนึงว่า จะเป็นบุรุษที่สองเช่น ครูยกอย่างนะครับ วันนี้ ท่านนายกอบต.มีประชุมไหมครับ แสดงว่านายกอบต.ท่านนี้จะต้องอยู่ร่วมรับฟังด้วย แสดงว่านายกอบต.ท่านนี้ต้องอยู่ร่วมรับฟังด้วยท่านก็ตอบอ๋อวันนี้ผมไม่ไปประชุมนะอะไร นะครับเป็นต้นนะ ส่วน keyword เนาะคำที่เกี่ยวข้องก็คือคุณเธอแก ใต้เท้าอันนี้มันคือ คำที่เป็นตัวอย่างนะครับ เช่น ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เธอวันนี้เธอมาเรียนไหม เธอมาเรียนวิชาภาษาไทยของครูปิยวัฒน์ไหม นะครับ ก็คือเพื่อนก็จะต้องตอบฉันจะต้องตอบด้วยบุรุษสรรพนามที่หนึ่ง นะครับ โต้ตอบกันไปนะ อันที่สามก็คือผู้ที่กล่าวถึงหมายความว่ายังไงครับ กล่าวถึงหมายความว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ คนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย คน ที่ ไม่ได้อยู่ อยู่ ด้วย นะครับ ถ้าคนอยู่ด้วยนี่เราเรียกว่าอยู่ที่สองนะครับถึงจะอยู่ด้วยเป็น10คน20คนก็ตามนะ สรรพนามบุรุษที่3นะครับใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่นท่านคราวนี้ท่าน ลองมาฟัง ตัวอย่างเนาะ เช่น นี่คุณเลขาท่านผู้อำนวยการจะเข้ามาที่โรงเรียนไหม แสดงว่าท่านผู้อำนวยการอยู่ด้วยไหมครับ ไม่อยู่ด้วยนะท่านผู้อำนวยการไม่อยู่ด้วย คือมีคนคุยกับเลขาใช่ไหมมีคนคุยกับเลขา แต่เลขาว่าท่านไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือท่านในตรงนี้ก็คือเขาไม่ได้อยู่ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เขาก็เลยท่านตัวนี้ก็เลยกลายเป็นบุรุษสรรพนามที่3หรือแม้กระทั่งคำว่าเขามัน เธอตรงนี้เธอนี่ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องดู วิเคราะห์ดีๆว่าเธอตัวเนี้ยเป็นบุรุษสรรพนามที่เท่าไหร่ นะครับ โอเค ต่อไป ประพันธสรรพนามนะ ประพันธสรรพนามนะครับคำที่ใช้แทนในเชื่อมประโยค เชื่อมประโยคนะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ตอนนี้ตรงนี้ครูไม่ได้ใส่นะครับ ดูนะครับ ครูใส่ตรงนี้ให้ดีกว่า มีคำว่าผู้ ที่ ซึ่ง อัน นะครับ ผู้ที่ซึ่งอัน นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการที่ เราใช้เชื่อมประโยคนั่นเองนะครับ เชื่อมยังไงดูนะครับเชื่อมคำนั่นแหละนะครับ บ้านนะกับทาสีขาวเป็นบ้านของเธอนะ เติมที่ปุ๊บก็เป็นการเชื่อมเหมือนสะพานนักเรียน คล้ายๆกับ สันธานนะแต่ว่ามันไม่ใช่สันธานนะ มันเป็นสรรพนามนะครับบ้าน ที่ ทาสีขาวก็คือที่นี้ก็คือบ้านนั่นแหละนะครับก็ใช้แทน นะครับ ประโยคที่สอง เกาหลีใต้ ซึ่ง เป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกำลังมีชื่อเสียงไปทั่วโลก อันนี้แหละก็คือ คำแทนนะผู้ที่ซึ่งอันนะครับ ต่อไปเรียกว่านิยมสรรพนามนิยมะก็คือ สรรพนามที่ชี้เฉพาะนะครับชี้เฉพาะ เจาะจงนะครับ ได้แก่อะไรบ้างได้แก่นี่ครับ นี่โอ้ยเดี๋ยวลบก่อนเลย เอาใหม่ครับ นี่นั่นโน่นโน้น นี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ชี้เฉพาะเลย นะครับ นั่นรถจักรยานยนต์ของเธอ โน่นเน่ ของเธอละนี่ รถเช่นรถของเธออยู่โน่นอะไรอย่างเงี้ยนะ โน่นเป็นบ้านของเพื่อนฉันอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะครับ ก็คือชี้เฉพาะนะชี้เฉพาะเจาะจง นะครับต่อไป อนิยมสรรพนามอนิยมสรรพนามเป็นยังไง ก็คือเมื่อกี้ชี้เฉพาะเจาะจงใช่ไหมแปลว่าไม่ ก็คือไม่ชี้เฉพาะเจาะจง มี keyword อะไรบ้าง ใครอะไรที่อะไรที่ไหนใดๆ นี่คือ keyword ถ้าเรียนเห็นแล้วเรียนก็สันนิษฐานได้ทันทีก็คืออนิยมสรรพนาม นะครับอนิยมสรรพนาม ยังไงบ้างนะครับ ใครก็ได้ กำหนดไหมครับว่าเป็นใคร เป็นนายกนายขอไม่เลย ใครก็ได้นะครับใครก็ได้ ไม่กำหนดเลยนะครับ ใครใครก็พูดเช่นนั้น ใครไม่ได้ระบุเลยว่าเป็นนายกนายขอนายเอนายบีนะ แต่ก็คือกล่าวโดยลอยๆกล่าวโดยลอยๆนะครับ ความอนิยมะ สรรพนามก็คือบอกความไม่เจาะจงนะบอกความไม่เจาะจง ต่อไปเลยนะครับ ปรึกษาสรรพนามปรึกษาแปลว่าอะไร เดาดิครับ ปรึกษาก็คือคำถามนะครับ สรรพนามที่เป็นคำถามนะครับมีอะไรบ้าง คำถาม ก็คือใคร อะไรที่ไหนผู้ใด นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าใครตัวเนี้ย ครูยกตัวอย่างนี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครูขอขั้นฟืด เดี๋ยวนักเรียนจะงงใคร ใครก็ได้ ก็ได้ เปิด ไฟทีครูยกตัวอย่างประโยคนี้ เปิดไฟให้ที สาเหตุที่ยกตัวอย่างก็คือครูอยากให้นักเรียนดูความแตกต่างนิดนึง นะครับดูความแตกต่างนิดนึงนะ ระหว่างใครฟากนี้นะ เดี๋ยวนะ ใครฟากกอไก่แน่ กับใครฟากขอไข่มันมีความต่างกันนะ ใครตัวเนี้ย ครูอธิบายใครตัวฝั่งนี้ก่อนนะ ใครตัวเนี้ยก็คือจะเป็นคำถามนักเรียน มันเขียนเหมือนกันนะ แต่ว่า มันเป็นคำคนละชนิดกันนะเป็นคำคนละชนิดกัน คำคนละชนิดคือยังไง ใครหยิบหนังสือบนโต๊ะไปเห็นไหม มันเป็นคำถามครับนักเรียน แต่ ตรงนี้ ใครก็ได้ อันนี้ใช่คำถามไหม ไม่ใช่เชิงขอร้อง เชิงขอร้องประโยคนี้นะเชิงขอร้อง ดังนั้นเนี่ย เวลานักเรียนทำข้อสอบแล้วก็ตามนักเรียนก็ต้อง วิเคราะห์ให้ดีๆนะครับดูให้ถี่ถ้วนว่า ใครถ้ายิ่งเฉพาะอันไหนที่เป็นเหมือนกันน่ะ ตัวไหนที่ มัน เป็น อนิยมสรรพนาม ตัวไหนที่มันเป็นปริจฉาสรรพนามตัวไหนที่มัน คือต้องใช้การวิเคราะห์พอสมควรนะครับ แต่ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะ โอเคต่อไปนะครับ วิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนาม ก็คือการบอกความชี้ช้ำนะบอกความชี้ช้ำ คือชัดเจนเลยนะครับใช้ชัดเจนเลย บอกความชี้ช้ำบอก เอ่ยซ้ำนะ นี่นะ จริงๆถ้าเป็น keyword จริงๆเขาจะเรียกว่าต่างบ้างกัน ไม่เป็นไรบ้างต่างกันก็ได้อันเดียวกันนะครับ ก็คือซ้ำนะครับซ้ำคำนามที่อยู่ด้านหน้า สตรีกลุ่มนั้นทักทายกันกันตัวนี้ก็คือคำว่าสตรีนั่นแหละ มันชี้ช้ำนะ มันก็คือสตรีนะครับ นักกีฬาตัวน้อยบ้างก็วิ่งบ้างก็คือนักกีฬา นักเรียนต่างนี่ก็คือนักเรียนเหมือนกันครับ จะจำ ต่างบ้างกันหรือ บ้างต่างกันก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็คือวิภาคสรรพนามนั่นเองนะ ต่อไปนะครับ หมดแล้วนะหน้าที่คราวนี้เรารู้แต่ละประเภทแล้วนะเรารู้แต่ละประเภทแล้ว ว่ามีอะไรบ้างมีบุรุษสรรพนามนิยมสรรพนามอนิยมสรรพนาม ประพันธสรรพนามวิภาคสรรพนาม ปฤจฉาสรรพนาม คราวนี้มาดูหน้าที่กันนะครับว่าสรรพนามมีหน้าที่ใดในประโยคบ้าง หนึ่งทำหน้าที่เป็นประธานอันนี้ชัดเจนมาก นะครับเป็นประธานนะครับก็คือแทนคำนามนะ นั่นของฉันนะ แกมาจากไหน อะไร ก็คือนี่ไง เป็นประธานประโยค ต่อไปทำหน้าที่เป็นกรรม ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ ทำหน้าที่เป็นกรรมนี้ยังไงเอ่ยก็คือนี่ ดูนี่เห็นไหม สวยไหม ตัวนี้ก็คือ ทำหน้าที่เป็นกรรม ต่อไปทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็ม ส่วนเติมเต็ม ก็คือเสื้อของฉันคือ นี่สีฟ้าใสเห็นไหม ก็คือทำให้ประโยคมันชัดเจนยิ่งขึ้นมันชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ทำหน้าที่ตามหลังบุพบทนะครับเธอเรียนที่ไหน นะครับเธอเรียนที่ไหนนะครับ ทั้งหมดก็คือหน้าที่ของคำสรรพนามนะครับ คำบุพบทก็คือคำว่าที่เนาะ ไหนก็คือ สรรพนามนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือหน้าที่เนาะของคำสรรพนามนะครับ ว่าความสำคัญนะ ก็สุดท้ายนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องครูด้วยนะ หรือใครจะให้ครูทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเกี่ยวกับภาษาไทย ตรงไหนอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ